จริงๆแล้วเขาบอกว่าเราไม่ได้เจอกันแค่แบบว่าเฉพาะเวลางานสองคนนี้ชอบแบบว่า
อ่า
ไปเที่ยวกันเองไปนู่นไป
ไปนวด
ใช
นี่อะไรอย่างเงี้ยโอ้
่ มันเป็นสาวเหงา มันเป็น feel สาวเหงา แบบเวลาอยู่ห้องคือฟินจะไม่ค่อยอยากอยู่ห้องเท่าไหร่ถ้าสมมติว่าวันนั้นไม่ได้เหนื่อยจริงๆหรือว่าแบบ ชอบออกไปหาอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วบางทีอะณบริเวณนั้นอะมันก็ไม่ได้มีเพื่อนอยู่กับเราตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะพอน้องย้ายจากที่บ้านมาอยู่คอนโดก็เลยรู้สึกว่าเริ่มมีเพื่อนแล้วก็เลยเริ่มชวนน้องไปนู่นไปนี่บ้าง
อืมอืม อืม ไปนวดคือน่าจะบ่อย
อ่า
ไปนวด
ที่สุดของพี่ฟรีนที่ชวนน้อง
ใช่ สุด
กับซูชิสองอย่าง
อ๋อ
ๆค่อนข้างที่จะปวดหลังแล้วก็หิว <laughs> อันนี้ก็เลยต้องนวดคอบ่าไหล่กันสักหน่อย
ใช
แต่ว่ามันเป็นกิจกรรมที่แบบว่าได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันจริงๆเนาะแค่แบบ
่ อ่าใช่ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วปกติเราไปกันสองคน
ใช
ใช่ค่ะ
่
ทำไมอ่ะ
อ่ะ
ทำไมอ่ะทำไมไม่เปิดใจให้คนอื่นอ่ะ
เพราะว่าพี่ น้ำอยู่ไกลมากก็เลยไม่ได้ชวนจริงๆชวนแหละแต่ชีไม่ขับรถมาก็เลยเป็นเบคแทนก็เลย
เขาไม่อยากจะมาแบบ มาเป็นบุคคลที่สามหรือเปล่าอย่างนี้มาเป็นอากาศหรือเปล่า
หนูก็ หนูก็ไม่รู้ หนูก็ไม่รู้เขาอาจจะขี้เกียจขับรถหรือเปล่าอ่ามัน
ไกลอะเนา
แล้วก็มีค
ไกล
ะ
นที่ไม่ขี้เกียจขับรถอะได้ข่าวว่าเออพอจะมาก็ขับรถมาเลยทันที
หนู ใช่หนูไม่ขี้เกียจขับรถเลยหนูชอบขับรถมาก